Welcome to ขายปัง Story.
รู้เร็วเท่ากับก้าวหน้า รู้ช้าเท่ากับเสียโอกาส วันนี้ขอมาแบ่งปันในรูปแบบเสียงนะคะ สวัสดีเช้าวันหยุดของหลายๆคนค่ะ สำหรับใครไม่หยุดก็ฟังเสียงเป็นเพื่อน ฟังระหว่างในการออกกำลังกาย หรือว่าฟังระหว่างที่เราทำอาหารก็ได้ค่ะ เผื่อจะจุดประกายไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่ง สำหรับออมนะคะ ออมเลือกที่จะอัดหลังจากที่ตัวเองออกกำลังกายเสร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้ออมรู้สึกว่าเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินมากมาย แต่ว่าถ้าสุขภาพเราย่ำแย่อะ สิ่งหนึ่งที่เราก็จะไม่ได้เลยก็คือเราทำงานเพื่อเอาเงินไปรักษาสุขภาพทั้งหมดนะคะ ดังนั้นอยากจะให้ทุกคนคำนึงถึงเรื่องของสุขภาพ เรื่องของวิธีการกิน วันนี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ รู้เร็วเท่ากับก้าวหน้า รู้ช้าเท่ากับเสียโอกาส ออมจะมาตอบคำถามหนึ่งที่ออมเคยได้รับประจำระหว่างที่ consult นะคะ คำถามนั้นก็คือ คุณออมคะ เมื่อเราเรียนรู้แล้วอะเราสามารถไปจ้างคนอื่นได้ไหม ถ้าเราจ้างคนอื่นเราต้องรู้อะไรบ้าง เพราะว่าบางคนจ้างโดยที่ไม่มีความรู้ สิ่งหนึ่งเลยที่ออมจะแบ่งปันก็คือ ออมเคยมีกรณีแบบนี้ค่ะ มีคนที่เคย consult ออมเจ้าหนึ่งเขาจ้างเป็นฟรีแลนซ์เป็นน้องที่อาจจะรู้จักแต่ไม่ได้สนิทสนมอะไรเปิดเพจให้ กลายเป็นว่าเพจ Facebook อันนั้นน่ะก็กลายเป็นชื่อของคนที่เขาจ้างเป็นคนดูแล ทีเนี้ยพอทำไปทำมาเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาอยากจะเลิกจ้าง ดังนั้นน้องคนที่เปิดเพจให้อะค่ะ ก็ไม่พอใจ คุยไปคุยมาตกลงกันไม่ได้ กลายเป็นว่าน้องเขาจะยึดเพจไปแล้วไปเปลี่ยนเป็นชื่ออื่น แล้วจะเตะคนที่เป็นเจ้าของเพจที่จ้างให้เปิดอะค่ะ ออกจากการเป็นแอดมิน ดังนั้นอ้อมขอเตือนเลยว่าสมมติถ้าคุณจะให้ใครมาบริหารเพจของคุณก็แล้วแต่นะคะ ควรที่จะตั้งระดับของการเป็นผู้ดูแลแต่ละแบบ อย่างเช่นเป็นคนลงโฆษณา advertiser หรือเป็น editor หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าคุณยังไม่รู้จงเรียนรู้ที่จะตั้ง step ของแต่ละคนไว้ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ มันมีอยู่แล้วค่ะว่าแรกๆก็ดี แรกๆก็จ้างกัน หลังๆอาจจะแบบไม่พอใจ เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากทำเอง หรืออยากจะจ้างเจ้าที่ดีกว่า อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจว่าทุกคนไม่ได้พอใจทั้งหมดในสิ่งที่เราเลือก ดังนั้นเราอาจจะต้องมีความรู้ในการที่รู้ก่อนที่จะไปจ้างเขาว่ามันมีกระบวนการอะไรบ้าง ก่อนจ้างเราต้องดูอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเปรียบ และเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะมีวิธีการบริหารจัดการยังไง เพราะว่าบางคนนะคะ อย่างไปจ้างแบบ ฟรีแลนซ์ที่ไม่ค่อยมีจรรยาบรรณเท่าไหร่ในการลงโฆษณา แต่คุณหารู้ไหมว่าเมื่อเขาเข้ามาเป็นแอดมินในเพจของคุณ เขาสามารถเอาฐานลูกค้าของคุณไปให้เจ้าอื่นได้ หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ ไม่มีจรรยาบรรณขนาดเอารูปเดียวกันคล้ายกัน แต่ว่าลง ปรับคำนิดหน่อยลงหลายเพจที่ตัวเองดูแล อันนี้มันก็ออกมาเป็นแบบสไตล์ pattern เดียวกัน แล้วจุดต่างมันอยู่ตรงไหนที่จะทำให้เราโดดเด่น บางคนถึงขนาดหนักกว่านี้คือแบบในแบรนด์เดียวกันน่ะ เขาก็ รับจ้างหลายๆคนในแบรนด์นั้น แล้วก็ทำออกมาสไตล์เดียวกันเลย pattern เดียวกันเลย ยิง ad ออกไป ลูกค้าเจอก็รู้สึกว่าเป็นยังไงคะ เบื่อ รู้สึกว่า เฮ้ย อะไรอะมาอีกแล้วอะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจในหลักของการทำคอนเทนต์ เขารู้สึกแค่ว่า ฉันมีหน้าที่ทำโพสต์ทำภาพขายขายไป ฉันได้เงินจบ อันนี้คือคนที่มีหัวใจของคนที่เป็นลูกจ้างอะแต่ว่าเขาไม่มีหัวใจในการเป็นเจ้าของกิจการ และไม่อินกับสินค้าเหมือนคุณ ดังนั้นคุณถึงต้องมีความรู้ที่จะไปส่งต่อกับเขาหรือว่าไปคุยกับเขาได้ว่า โอเค คุณต้องการอะไร มีความต้องการแบบไหน คุณรู้ใน step ที่ คุณทำเองได้ แต่ว่าคุณเลือกที่ให้เขาเข้ามาเพื่อ ลดเวลาของคุณ แล้วคุณเอาเวลาไปบริหารอย่างอื่น อันนี้สามารถจ้างได้แบบมีประสิทธิภาพ ออมอยากฝากไว้เป็นเคสตัวอย่างนะคะ ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะ คอมเมนต์เยอะ ออมก็จะมาทำคลิปเสียงแบบนี้ให้ฟังกันอีกทุกวันหยุดนะคะ ขอคอมเมนต์หน่อยว่าฟังแล้วอยากจะให้ทำต่อหรือเปล่า หรือว่าชอบรูปแบบอื่นก็ บอกมาได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ